แอปเปิลเนี่ยนะคะ เป็นผลไม้ที่ขึ้นหน้าขึ้นตา แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบทั่วโลกมาก เพราะว่ามีประโยชน์ค่ะ จนกระทั่งมีคำพูดว่า eat apple a day keep doctor away ก็คือว่ากินแอปเปิลวันละผลเนี่ยไม่ต้องไปหาหมอเลย แต่ว่าคุณผู้ชมคะมันมีสิ่งหนึ่งนะคะ ในส่วนของการเป็นแอปเปิลก็คือส่วนที่เป็นเม็ดตรงกลางของแอปเปิลนั่นแหละค่ะ มันมีพิษ มาดูกันไหมคะว่าสิ่งนี้มีพิษอะไร แล้วจะให้โทษกับร่างกายอย่างไรค่ะ Did you know มีคำตอบ
Did you know คุณรู้หรือไม่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe และกดกระดิ่งเตือน เพื่อเนื้อหาสาระสดใหม่ทุกวันนะคะ
Did you know คุณรู้หรือไม่
แอปเปิลนะคะ สามารถรับประทานได้ทั้งเนื้อและเปลือกค่ะ แต่อย่าเผลอกัดเมล็ดจนแตกแล้วกลืนเข้าไปในปริมาณมากๆเป็นอันขาดนะคะ เพราะว่าในเมล็ดแอปเปิลนั้นมีสารอะมิกดาลิน ซึ่งเป็นสารประกอบไซยาโนจินิก ที่ร่างกายสามารถเปลี่ยนเป็นสารไซยาไนด์ซึ่งเป็นสารพิษอันตรายได้ สารอะมิกดาลินจะอยู่ข้างในเมล็ดค่ะ ซึ่งมีเปลือกและเมล็ดช่วยห่อหุ้มเอาไว้อยู่ หากเราเผลอทานเมล็ดแอปเปิลเข้าไปทั้งเมล็ดโดยที่ไม่ได้ขบให้มันแตก มันก็จะถูกขับออกมาทางระบบขับถ่ายได้ แต่ถ้าเผื่อว่าเราเผลอขบจนเมล็ดแตกแล้วกลืนมันเข้าไปนะคะ สารอะมิกดาลินก็จะเคลื่อนที่ลงไปอยู่ในลำไส้ เอนไซม์ในลำไส้ที่ชื่อว่าเบต้ากลูโคซิเดสก็จะเปลี่ยนให้มันกลายเป็นไซยาไนด์อีกทีค่ะ ส่วนพิษของไซยาไนด์อ่อนๆนั้นก็คือจะสามารถก่อให้เกิดอาการปวดหัว คลื่นไส้ อาเจียน และในระดับที่รุนแรงขึ้นมานะคะ อาจจะทำให้เกิดอาการหายใจลำบาก หมดสติ แล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้ในบางราย แต่ว่าไม่ต้องกังวลมากเกินไปนะคะ เพราะว่าปริมาณไซยาไนด์ที่จะเป็นอันตรายแก่ชีวิตนั้นเนี่ย คือ หนึ่ง มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ เมล็ดแอปเปิลหนึ่งเมล็ดจะมีสารไซยาไนด์เพียงแค่ ศูนย์จุดสี่เก้า กรัม แอปเปิลหนึ่งลูกมี แปด เมล็ด ก็จะมีสารไซยาไนด์ประมาณ สามจุดเก้าสอง กรัมเท่านั้นล่ะค่ะ ดังนั้นนะคะ สมมุติว่าถ้าเรามีน้ำหนักประมาณ เจ็ดสิบ กิโลกรัม แต่อาจต้องเผลอเคี้ยวเมล็ดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เมล็ด ซึ่งเท่ากับว่าเราต้องกินแอปเปิลถึง สิบแปด ลูกทีเดียว ถึงจะเกิดผลพิษได้ แต่ถ้าเผื่อว่าเราไม่ได้กินในปริมาณเยอะนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ มองเห็นอยู่แล้ว แกะออกได้อยู่แล้ว แต่เป็นความรู้เสริมว่าทำไมอะไรอย่างไรนะคะ คุณผู้ชมคะ มีไหมคะ ทำไมอะไรอย่างไร หาคำตอบไม่ได้ ส่งมาค่ะ เราจะหาคำตอบให้ทาง Did you know คุณรู้หรือไม่ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ กับเรื่อง แอปเปิล สุขภาพดีสบายสบาย คราวหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ
โอเคครับ